วันนี้มา Update ข่าวจากวงการเพลงเกาหลี ที่ล่าสุดทางต้นสังกัดของวง FT Island เปิดเผยว่าวง FT Island จะคัมแบ็กวงการเพลงเกาหลีในเพลงไตเติ้ลที่ชื่อว่า Memories ซึ่งเป็นเพลงที่อีฮงกีเป็นคนแต่งเนื้อร้องและทำนองเพลงเองสำหรับการเปิดตัวอัลบั้มในเกาหลีครั้งนี้ ถือเป็นครั้งแรกของวง FT Island ที่ทุกเพลงในอัลบั้มเป็นเพลงแต่งเองของสมาชิกในวง ซึ่งอัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มพิเศษ ฉลองการเดบิวต์ครบรอบ 6 ปีของ FT Island โดยใช้ชื่ออัลบั้มว่า Thanks to ซึ่งจะเปิดตัวในวันที่ 23 กันยายน รวมถึงงานคอนเสิร์ต FTHX เพื่อเป็นการฉลองการเดบิวต์ครบรอบ 6 ปี ในวันที่ 28 และ 29 กันยายน ซึ่ง FT Island จะมาโชว์สดร้องสดทุกเพลงในคอนเสิร์ตครั้งนี้อีกด้วยค่ะ หลังจากส่งมินิอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกและเพลง Trap ทะยานขึ้นอันดับหนึ่งในชาร์ตประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้หนุ่ม Henry ขอส่งต่อความฮิตกับซิงเกิลที่ 2 ในสไตล์น่ารักสดใส พร้อมชวนเพื่อนซี้อย่างแอมเบอร์วง FX ส่งรหัสรักในเพลง 140 I Love You เพลง 140 I Love You เป็นเพลงสไตล์อิเล็กทรอนิกส์ป๊อปที่หนุ่ม Henry และทีมโปรดิวเซอร์ของเขาได้โชว์ฝีมือการแต่งเอง แถมยังได้สาวเท่อย่างแอมเบอร์วง FX มาร่วม featuring เพิ่มความน่าสนใจให้กับเพลงนี้อีกด้วย โดยเพลงนี้มีเนื้อหาน่ารักน่ารักเกี่ยวกับชายหนุ่มที่พูดภาษาเกาหลีไม่ค่อยเก่ง แต่ดันมาหลงรักสาวเกาหลีคำว่า I love you คืออะไร ลองไปติดตามชม MV ของเขาได้ที่ช่องป๊อปของเรานี่แหละค่ะ
단순 숫자 놀이가 아니야. I love you 1 4 3 너는 4 8 6 sending 1 4 3 너무 다르지. Sending 1 4 3 아직 어렵지. 단순한 숫자 놀이가 아니야.